บริษัทฉันเพิ่งผลิตออกมา ถ้าเธออยากสุขภาพดีเหมือนฉัน เธอลองซื้อไปใช้ ถ้าเธอสนใจในราคาที่ไม่แพง ดิฉันก็บอกเพื่อนๆ แต่ไม่ตื้อนะคะ เพราะการตื้อคนเนี่ยเขาถือว่าเราอยากขาย ดิฉันไม่ตื้อบอกก็เสร็จ หนึ่งดิฉันพกพานั่งคุยกับเพื่อน ก็ไม่เคยคิดว่าจะติดเชื้อโรค และเขาคุยกันนะคะ ออกกำลังกายเขาหายใจแรง ดิฉันก็หายใจปกติ ทีนี้กลางคืนนอนหลับยากมากทีเดียวอาจารย์ได้บอกว่าลองไว้หัวนอนนะ การหลับนอนนี่จะรู้สึกดีมากอ้าวนึกได้เราไม่หลับนี่ เราก็มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วทำไมเราไม่ตั้งหัวนอนในใจดิฉันนะคะฉันก็เลยไปหยิบมาเปิด และตั้งหัวนอน เชื่อไหมคะ การหลับนอนของดิฉันเนี่ย หลับตั้งแต่ที่สักพักหนึ่งอะตั้งไว้พอเครื่องทำงานปุ๊บการหลับนอนของดิฉันนะคะ หลับตั้งแต่ตอนนั้นยัน6 โมงเช้า ไม่มีอาการที่ว่าจะต้องตื่นมาหรือมีปฏิกิริยาการนอนไม่หลับเลยนะคะดิฉันนึกในใจว่าเอ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ดีนะคะสำหรับผู้สูงอายุบอกได้เลยนะคะ ผู้สูงอายุสมควรที่ถ้ามีคุณพ่อคุณแม่สมควรซื้อให้ท่านเลยค่ะ